ผู้ชมคะเรื่องราวของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ก็มีการส่งมอบเครื่องบำบัดอากาศเสีย เพื่อแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ มอบกันที่ทางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการและป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อรับทราบสถานการณ์และการกำหนดแนวทางมาตรการในการดำเนินการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ของจังหวัดให้เกิดความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งจากข้อมูลการเฝ้าระวังคุณภาพอากาศนะคะ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทางจากสถานีตรวจวัดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทั้ง ห้า สถานีพบว่าสถานการณ์ของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนใหญ่เลยค่ะ จะมีค่าสูงเกินมาตรฐานหรือว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนก็เพื่อแก้ไขปัญหา แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากปัญหามลพิษดังกล่าวค่ะทางจังหวัดเองจึงได้ขอรับการสนับสนุนเครื่องบำบัดอากาศเสียเพื่อประชาชนเฉลิมพระเกียรตินะคะ เนื่องในวโรกาสปีมหามงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบรมราขออภัยค่ะ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ไปขอมาแล้วได้จำนวน สอง เครื่องค่ะ ติดตั้งกันที่บริเวณริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในบริเวณดังกล่าว ซึ่งเป็นจุดที่มีประชาชนเดินทางมาติดต่อราชการและออกกำลังกายกันทั้งในช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้บูรณาการกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพ และก็เพิ่มความเข้มงวดในการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษในเชิงพื้นที่ แล้วก็เป็นการป้องกันและลดการเกิดมลพิษทางต้นทางหรือแหล่งกำเนิดโดยเข้มงวดกวดขันขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการตรวจจับการกระทำผิดกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมายการควบคุมและลดมลพิษจากยานพาหนะ เป็นการควบคุมและลดมลพิษจากการเผาในที่โล่ง ภาคการเกษตร ควบคุมและลดมลพิษจากการก่อสร้างและผังเมือง ควบคุมและลดมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม และควบคุมและลดมลพิษจากภาคครัวเรือนค่ะ ให้สามารถอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนได้นะคะ